จุดนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในการ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่ดอยอินทนนท์นะ ถ้าไม่ได้ ถ่ายกับ ป้ายนี้แสดงว่ายังมาไม่ถึง <laughs> มือสั่นหนาวกล้องสั่น เวลาบ่ายโมง 20 นาทีโดยประมาณครับ ก็ตะกี้ดู ที่เทอร์โมมิเตอร์ที่เขาติดไว้ฮะที่เป็น ตัว LED ฮะ อุณหภูมิประมาณสัก 15 16 17ฮะวิ่งขึ้นวิ่งลงครับ ตอนที่เราอยู่กลางแดดอะผมว่ามันก็พอได้มันก็อุ่นดีฮะ แต่คราวนี้พอเข้ามาในร่มเนี่ย ปรากฏว่าไม่ไหว ต้องกลับไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ฮะ เพราะว่าในร่มเนี่ยผมรู้สึกมันเย็นเยือกพอสมควรฮะ น่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าสมมติเราไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวฮะ พอใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็โอเคอุ่นดี ครับ บรรยากาศโดยรวมก็ ดีครับ ร่มรื่น เย็นชื่นใจฮะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับ แล้วก็ทางเดินเนี่ย ผมว่า ดูสะดวกสบายขึ้น กว่าแต่ก่อนนะ